สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนเกี่ยวกับอาหารดีมีประโยชน์นะคะ วันนี้คุณครูก็มีความรู้ดีๆมาฝากเด็กๆกันทุกๆคนเลยนะคะ เกี่ยวกับอาหารที่ควรรับประทานและอาหารที่ไม่ควรรับประทานนะคะ เด็กๆไปดูนะคะว่าอาหารชนิดไหนมั่งที่เราควรรับประทานและอาหารชนิดไหนมั่งที่เราไม่ควรรับประทานนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะรับฟังความรู้ดีๆจากคุณครูหรือยังคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปรับฟังกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ อาหารที่ควรรับประทานก็จะมีอะไรคะเด็กๆ มีนมนะคะนมนี้ก็ควรรับประทานนะคะ แล้วก็มีผลไม้ชนิดต่างๆนะคะ เด็กๆ อันนี้ก็เป็น อาหารที่ควรรับประทานนะคะ แล้วก็มีผักต่างๆนะคะ ผักต่างๆก็ เป็นอาหารที่ควรรับประทานนะคะ นอกนั้นก็ยังมีขนมปังนะคะ เด็กๆ ขนมปังหลากหลายชนิดนะคะ เด็กๆก็สามารถทานได้นะคะ แล้วก็ข้าวสวยค่ะเด็กๆเด็กๆอย่าลืมนะคะ อันนี้ก็เป็นอาหารที่เด็กๆควรรับประทานนะคะ เด็กๆทานเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ ไข่ก็ทานได้เหมือนกันนะคะ แล้วต่อไปนะคะ คุณครูก็จะมีอาหารที่ไม่ควรรับประทานมาให้เด็กๆดูกันด้วยนะคะ ว่ามีอาหารชนิดไหนบ้างนะคะ อันแรกนะคะก็จะเป็นน้ำอัดลมนะคะ น้ำอัดลมทุกชนิดนะคะ ถ้าเด็กๆกินเข้าไปเยอะๆนะคะ ก็จะทำให้เด็กๆรู้สึกปวดท้องนะคะ แล้วก็จะมี อมยิ้มนะคะ หรือ ลูกอมชนิดต่างๆด้วยนะคะ เด็กๆ อันนี้เด็กๆก็ไม่ควรรับประทานนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะมีสีสันสวยงามนะคะ เด็กๆ แต่ถ้าเด็กๆทานเข้าไปแล้วนะคะ ฟันเด็กๆก็จะผุนะคะ วันนี้เด็กๆพอรู้หรือยังคะว่าอาหารไหนที่ควรรับประทานและอาหารไหนที่ไม่ควรรับประทาน เด็กๆรู้แล้วนะคะ เด็กๆก็เลือกรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่นะคะ ร่างกายเด็กๆจะได้แข็งแรงนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็มีความรู้ดีๆมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ